พละห้า พละห้าหมายถึงกำลังห้าประการที่เกิดจากการเจริญอินทรีย์ห้า เมื่ออินทรีย์เหล่านี้ได้รับการฝึกฝนและพัฒนาจนเข้มแข็งขึ้น ก็จะกลายเป็นพลังที่ช่วยให้ผู้ปฏิบัติธรรมสามารถเอาชนะอุปสรรคและความก้าวหน้าไปในการปฏิบัติได้ดียิ่งขึ้น ประกอบด้วย ศรัทธาพละ กำลังคือศรัทธา ความหมาย กำลังแห่งความเชื่อมั่นที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งยั่วยุหรือคำประมาท เป็นความเชื่อมั่นอย่างแท้จริงในคุณของพระรัตนตรัย กฎแห่งกรรม และการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า พัฒนามาจากสัทธินทรีย์ เมื่อศรัทธาได้รับการบ่มเพาะและตั้งมั่นอย่างลึกซึ้ง อำนาจสามารถเอาชนะความไม่เชื่อ และความลังเลสงสัยได้อย่างเด็ดขาด ทำให้จิตใจหนักแน่นและมุ่งมั่นอยู่ในการปฏิบัติธรรม เปรียบเสมือนภูเขาหินที่มั่นคงไม่สั่นคลอนแม้ลมพายุจะพัดกระหน่ำ วิริยะพละ กำลังคือวิริยะ ความหมาย กำลังแห่งความเพียรที่เข้มแข็งต่อเนื่อง ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากหรืออุปสรรคต่างๆ เป็นความมุ่งมั่นที่จะทำความดีละเว้นความชั่วอย่างสม่ำเสมอ พัฒนามาจากวิริยินทรีย์ เมื่อความเพียรได้รับการฝึกฝนจนเป็นนิสัยและมีพลัง อำนาจสามารถเอาชนะความเกียจคร้านและความท้อถอยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้การปฏิบัติธรรมดำเนินไปอย่างไม่หยุดยั้ง เปรียบเสมือนกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวไม่หยุดนิ่ง แม้จะมีสิ่งกีดขวาง สติพละกำลังคือสติ ความหมาย กำลังแห่งความระลึกได้ที่มั่นคง จดจ่ออยู่กับปัจจุบัน ไม่หลงลืมในสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้น เป็นความสามารถในการรู้ตัวอยู่เสมอในทุกอิริยาบถและทุกขณะจิต พัฒนามาจากสตินทรีย์ เมื่อสติได้รับการฝึกฝนจนเป็นไปอย่างต่อเนื่องและมีพลัง อำนาจสามารถจะเอาชนะความประมาทและความเลินเล่อได้อย่างเฉียบคม ทำให้จิตใจตั้งมั่นและไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ต่างๆที่เข้ามากระทบ เปรียบเสมือนนายทหารที่เฝ้าระวังรักษาการอย่างเข้มแข็ง ไม่ปล่อยให้ศัตรูเข้ามาได้ สมาธิพละกำลังคือสมาธิ ความหมายกำลังแห่งความตั้งมั่นของจิตที่แน่วแน่ ไม่ฟุ้งซ่าน เป็นความสามารถในการรวบรวมจิตให้เป็นหนึ่งเดียวได้อย่างมั่นคงและยาวนาน พัฒนามาจากสมาธินทรีย์ เมื่อสมาธิได้รับการฝึกฝนจนลึกซึ้งและมีพลัง อำนาจ สามารถเอาชนะความฟุ้งซ่านและความวอกแวกได้อย่างสงบราบคาบ ทำให้จิตใจเป็นอิสระจากความรบกวนและเป็นบาทฐานที่มั่นคงของปัญญา เปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึกไม่เอ็นเอียงแม้ลมจะพัดแรง ปัญญาพละกำลังคือปัญญา ความหมายกำลังแห่งความรู้ความเข้าใจในสภาวธรรมตามความเป็นจริงอย่างแจ่มแจ้ง รู้แจ้งในอริยสัจสี่ เป็นความสามารถในการพิจารณาไตร่ตรองและเห็นแจ้งในเหตุและผล พัฒนามาจากปัญญินทรีย์เมื่อปัญญาได้รับการเจริญให้ คมกล้าและมีพลัง อำนาจ สามารถเอาชนะความไม่รู้และความหลงได้อย่างสิ้นเชิง ทำให้เกิดความเห็นที่ถูกต้องและนำไปสู่ความหลุดพ้น เปรียบเสมือนแสงอาทิตย์ที่ส่องสว่างขจัดความมืดมิดให้หมดไป อินทรีย์ห้าเป็นเสมือนสภาพ หรือคุณสมบัติที่เป็นใหญ่ในการทำหน้าที่ของตน เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เริ่มงอกเงย พละห้าเป็นเหมือนกำลังหรือพลังที่เกิดจากการบ่มเพาะและพัฒนาอินทรีย์เหล่านั้นให้เข้มแข็งขึ้น เป็นเหมือนต้นไม้ที่เติบโตแข็งแรงและมีรากแก้วที่มั่นคง กล่าวโดยสรุปคืออินทรีย์เป็นพื้นฐานส่วนพละเป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากการพัฒนาอินทรีย์นั้นๆให้มีกำลังมากขึ้น